หมู่บ้านชิโปชิโปชิโป หมู่บ้านชิโปหนึ่งเก้าสาม หมู่บ้านแห่งก้าวตาเป็นหมู่บ้าน ครูยงนายับมีพ่อชื่อไก่พ่อเป็นนักขานาทลายแมงสาบ โครนเป็นอมตะกินหอยหลอดเป็นอาหาร เขาคือสุดยอดพ่อครู คนกินตายคนขายรอดชีวิตเหล่านั้นเป็นมนุษย์มาป่าเขารักครอบครัวกินเบียร์แทนน้ำส่วนจอคือทนายความโดนเมียทิ้ง พูดอะไรได้อย่างนั้น รวมพลังบอยคนแกงสังกะมอยชัยโยชัยโย รวมกันตายหมู่แกงสังกะมอยแห่งหมู่บ้านชิปโปหนึ่งเก้า
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ช่างห้ามอสเตอร์คลาวนะคะวันนี้จะมานี่คือวงล้อ อี พี สองนะครับทุกคน เราก็จะหมุนต่อเลย ไม่พูดทางเพลงเพราะเรารู้กฎใน อี พี หนึ่งมาแล้วโอเค หมุนได้ตัวที่หนึ่ง คาเมล่าเสื้อสีน้ำตาลตัวสีฟ้าก็คือตัวแรกนี่โอ้โหบราวสูตร โอ้ต่อไปแล้วทุกคน ในแมวเหมือนเดิม พัดลมแมนก็ดีนะ เฮ้ยตัวพี่เอ้ย yes คนตัวที่สามตัวที่สี่แล้วตัวที่สี่แล้ว แมงมุมไม่ได้เอ้ยอันนี้หนึ่งว่าดีเลยทุกคนอันนี้หนึ่งว่าดีเลย ซันตะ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  yes yes มาก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่เกมนะครับทุกคนไปเลย let's go ก็สเกิลมานะครับก็จะมีตัวละครสุดกลุ่มอย่างบาสูคาเมล่าแมน และแฟนแมนและท็อกซิกอัปเกรดคาเมล่าแมนและคล็อกสไปเดอร์และ ฟิวเจอร์ไลของอาคองแมนนะครับทุกคนจะเป็นยังไงนั้นเราต้องมาดูว่าชนะหรือพ่ายแพ้นะครับทุกคนในโหมด Nightmare ไปกันเลย let's go ก็มาแล้วนะครับทุกคน ในโหมด Nightmare ที่ค้างอยู่นั้นครับทุกคน โอเคมากันเลย เริ่มแรกเหมือนเดิมครับวางแฟนแมน ตรงไหนก็ได้ เฮ้ยผมวางพลาดไปแน่เลย ทำไงดีเนี่ย ต้องลบทิ้งแล้ว แล้วอันนั้นใหม่ แต่ไม่เป็นไรหรอก โอเคทุกคนตรงตรงตรงเบาะนะ ตรงเหมาะละ โอเคนะครับทุกคน นี่เองซึ่ง Skibidi มันออกมาแล้วทุกคน แค่ wave สองเอง Toxic นี่ถือเป็นตัวที่ดีมากนะกับผมเนี่ย ฟิวเจอร์ลาเขาแมนผมโคตรชอบ แต่อยากได้กอลลี่มากกว่า <coughs> กอลลี่โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย เอาแล้วผมจะเอาทำไม ผมจะวาง spider นะทุกคน ระยะมันเจ็ดสิบห้าหรอ ก็ต้องควบคุมถึงถึง แถวๆนี้นะ แถวๆนี้เลย ทั้งหมดก็น่าจะวางตรงนี้ ตรงแถวๆเนี้ย ก็ให้แฟนแมนเราทำพัดลมไปก่อน แล้วเราก็จะวางมันค่าใช้อัพมันค่าใช้แค่เจ็ดร้อยเอง ทำไมเราไม่เอาตัว skip อ่ะ เดี๋ยวเราจะวางถึงตรงนี้นะ ตรงนี้ดีกว่า โอ้ my god วางไป ถูกไหมเนี่ย ก็ถือว่าได้อยู่นะ
เมื่อกี้เข้าไปห้องขึ้นไปนู่นไป
โอเคแล้วครับทุกคน Skibidi Skibidi dop dop yes ฉันจะฆ่าพวกแกเข้าฐานพวกแก ฉันอันจะเข้าฐานนั่นเลยฉันมีเลือดที่เยอะมากๆ เลือดเยอะเงินเหรอเด็กเนี่ยโดนโดนโดนไอ้นี่ ตบตาย เออเออเออ โอ้ my god ทุกคน เอาแต่ระยะพันแปด พันแปดอันนี้ อัพตัวไหนก่อนดี อัพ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  spider ดีกว่า
ของเธอเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย
คราวนี้ไม่มีวันหลับ แต่ก็ต้องอัพอ่ะ
อ๋อ
ชุบ
เราเหลือน้อยมากเลย
สเกตดีสเกตดีดำดำ ลดกรอบการเชื่อมวงไหม เอ้ยเออนั่นแหละ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย แตกแล้วตอนนี้แตกแล้วตอนนี้ โอ้โหระยะเขาโคตรกว้าง ถ้าหมดแล้วก็ยังมีระยะอยู่อีก โคตรตึง เราก็ต้องจบไว้ให้ไวที่สุดนะคะทุกคน จบให้ไวที่สุด เราจะวาง toxic ตรงนี้นะ
อ๋อนี่เหรอเขาเรียกลาบทอด เราถามข้าวตูถอกเราก็ลาเราก็ถามข้าวตูข้าวตูลาบทอดมันเป็นยังไง
โอเคทุกคน
แล้วเธอก็รู้กี่เขายัง
เฮ้ยนี่ไงวาง toxic ได้แล้วทุกคน พับ toxic ด้วยคำเอา toxic เอาไททันคลัมไปแล้วแมน เอาแคลนนะครับ ไม่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะฟังนะพี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ก็ให้ไปนั่งก่อน พี่ขอให้มัน โอเคนะคะทุกคนออกมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวอัปเกรดอันนี้ก่อนเลยอัปเกรดไปเลเวลสามนะทุกคน เฮ้ยหลุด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  เอ้ย เก๋ๆคิดสั้นอย่างเงี้ยไม่ได้ท็อกซ็อกสไปเดอร์ เขาบอกว่าถ้าเลเวลสามจะตีหมูใช่ไหม เดี๋ยวรอก่อน ปรับเลเวลสองแล้วเดี๋ยวเลเวลสามจะตีหมู โคตรกว้างอะวงมันโคตรกว้าง ตอนนี้นะประเด็นนะคะ เอ็นกัน เลยคีเวฟมาเลยก็ขอเอ้ยผมขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
มาแล้วจ้าสวัสดีจ้าพี่แอมพี่แอลข้าวตู ก็ติดเกมอยู่ไปเลยเชิญ โอเค
ผมกลับมานะทุกคน
เชิญเลยพี่แอล อันนี้พี่แอลตั้งใจหรือว่ารู้ว่าหนูต้องเชิญ ว่าพี่แอลต้องเชิญ
โอเคนะทุกคนห้องหลุดมาแล้วชนะอยู่เลยนะทุกคน
โอ้โหได้กินไปยัง อร่อยไหม
หาคลิปมาก่อนเลยอย่างแรก
ถามก่อน
เบื้องต้นเนี่ยเราต้อง auto skip นะ
เพราะหนู พี่แอมแล้วว่าพี่แอมได้เงินสดร้อยหนึ่งแต่หนูได้เมียร้อยหนึ่ง ซื้อไปเถอะไม่เป็นไรหนูถือเองใจช่วย รู้ว่า วัดก็
เฮ้ยตื่นไหม
แต่ไม่เป็นไร
เนี่ยไอ้ส่วนนี้นะของของครับของสไปเดอร์เนี่ยโคตรตึง
เด็ก เขาไม่มี
อันตราย
เราเราพลาดไปหนึ่ง หนูพลาดอีกพลาดหนูถ้าเราพลาดหนูด้วยหนู
โอเคตอนนี้จะออกสไปเดอร์ตีหมูแล้วเอาไม่ใช่ก็คือตัวนี้มันช่วยเสริมด้วย
ไม่พลาด ก็พี่ไปสอน ใครเชื่อไม่เชื่อแต่หนู ถ้าถ้า ยื่นไม่ผ่าน
เฮ้ย แมวนี่ตัวอันตรายมาก
เขาไม่เอาเอกสารนะเขาเอาเอกสารเดียวนะเพื่อนแม่มันไปยื่นอีกสองคน เห็นเขาบอกว่าเอกสารไม่ครบเขาไม่ให้ยื่น เพราะเขาไม่อยากให้ เขารู้อยู่แล้วว่า
ตอนนี้นี่ก็ว่า ตอนนี้นี่คือแบบว่าโคตรเลือดเยอะมากแล้ว
ไม่แค่แล้วเนี่ย มัน
คือใช้เวลาไปเกือบเจ็ดนาที ตัวมันกำมาจะทำยังไง
โอ้วันนี้มี มีเป็นการปฏิเสธที่ดีนะต่อไปพี่แอมใช้แบบนี้เลย ใช้เงินก้อนนั้นใช้แบบนี้เลย แต่ไม่ใช่ อยู่ตรงนี้เลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเอาเท่าไหร่
ขอโทษจริงๆเมียถือบัญชี
สี่พันอ่ะ กันละ
เออดี
ไม่เอาไม่เอาแฟนแมนเอาตัวนี้ดีกว่า
ดีดี ดีดีใช้ไปเลยใช้ไปเลยปฏิเสธได้แบบ
ตีเป็นหมู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ซ้ำเราไม่ซ้ำเขา เมียถือเงินเมียถือเงิน เดี๋ยวเดี๋ยวเงินออกเดี๋ยวเดี๋ยวเมีย
อัปเดตอุ้ย วงสีแดง
ไม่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 ดีวิธีของพี่แอม
วงสีแดงนี่คือโคตรโคตรเป็น เอล อี อ่ะ
ใช้วิธีนี้ดี อย่าใช้บอกว่า
ทุกคน
ไม่มีเงินก็ไม่มี
วง เอล อี เกือบทั้งแมป นะ โอ้โห ทั้งแมปอะ
ทุนก็มีเยอะแยะนะเมีย
ทั้งแมปอะทุกคน เกือบทั้งแมปผมพูดจริง ขนาดผมว่าตรงนี้เนี่ย
พี่แอมคิดได้ไงไม่รู้
โอ้โหอย่างตึงอะ
ให้เมียถือบัญชี เขาพูดน้อยหน่อย
คล็อกสไปเดอร์โหดจริงเลย
เขาจะได้ ได้
ต่อไปก็อัพเสร็จอัพเกรดตัวนี้ต่อ
ดี
เหลือแค่ toxic ตันก็วาง
ได้เงินก้อน
toxic รัวๆ
อะไรเมียถือบัญชี
โหมด nightmare ก็ไม่นะครับตอนนั้น
บอกตัวไปเลย นะ
มันนั่นมันโหมดอินเลส
หรือว่าถ้า
โคตรตึง
ถึงเรื่องกลัว
โหมดอินเลสไปไม่ถึงสิบไม่ไปไม่ถึงยี่สิบ wave เราก็แตกละ แล้วก็ไปได้สามสิบ
กันเลย
wave สี่สิบ
มันจะหนาว
wave อยู่
ป้องกันไว้เลยว่าเพราะว่าถ้าได้
แล้วก็แตก
ถ้าเกิดใช้ตามสัญญาที่เขาบอก
Toxic อัพ
สิบตัวไม่ได้
ไททัน Cameraman
เงินเราเคย
เขานั้นเป็นผู้กอบเกี่ยว Cameraman
แล้ว
กลับมาเป็นไททัน ไอ้ตอนนั้นคราวนั้นเกือบจะตายแล้ว
เนี่ย
แต่เขากลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง
ประมาทแล้วไปพูด
ด้วยการช่วยของอัปเกรดเอสเแมน
เพราะว่ายิ่งเป็นจังหวะ
เช่นอย่างตัวนี้นั่นเอง
แค่เองที่มัน เป็นเราไม่รู้เลย
เดี๋ยววางตัวนี้ก่อน
ใช่ถ้าพลาดนี่
เฮ้ย โอเคเราวางมาแล้วเอาอัปเกรดเลย เดี๋ยวเราจะถ้ามันเป็นตัวไหนเราใช้ skill
แต่ผม พี่เหรอ
Ultra ไล Lightning ไล Lightning Time Stop เหรอ
แต่ไม่ต้องปิดยอด
มูเบอร์ชิโปชิโปชิตโป
ได้รายได้พิเศษมาใช่ไหมคือถ้าใช้ถ้าใช้ปิด
เราก็จะอัพ Toxic ก่อนนะครับห้าพัน
ใช้เงิน ไม่มีเพิ่ม คือมันต้องมีรายได้พิเศษ
เอ้ยอันนี้อัพเท่าไหร่เจ็ดพัน
ถ้าเงินเดือนมันคือพ่อไป
เฮ้ย เอาไงนี่เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ
ต้องมีรายได้พิเศษ ปิดเลย
เอาไงตอนนี้ครับ
ปิดก่อน
หาได้ไหมหาได้ไหม
เก็บก่อน
จะแตกแล้ว
ถ้าเราวางแผนได้แบบนี้
Oh my god Oh my god
มันเป็นมาตรฐาน
Oh my god Oh my god
คนที่รวยอ่ะ โอ้แต่คนรวยพี่
Oh my god
คนรวย รวยเลยยิ้มแล้วทำไมมีสีรวย
Oh my god
ไม่
เฮ้ยลืมอัพ
เป็นคนเหมือนกันพี่เหรอ
เอ้า
สำหรับหนูนะ
เฮ้ยลืมอัพนี้ก่อน
ท่านท่าน
โอ้โอ
ตลอดเลย แต่ถ้าหนูว่า
ขอเอาของขอเวลาไปหนึ่งครับทุกคน
เขาลงมา เขาถูกกว่า แต่เขาทำ
ไม่ ก็ชอบหกห้าไงมันถึงได้
สวัสดีครับคุณผู้หญิงผมยังไงใจไปส่ง งั้นทุกคนนะต่อกันเลย อัปเกรดเป็นเลเวลสี่
มานั่นหนูขอว่า
หรือเลเวลสามกันแน่ตอนนี้
ปั๊มไว้ค่อยไว้เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าพี่แอมจะหาหนี้อะไรพี่แอมแล้วมันจะเหลือแค่ เดี๋ยวไม่พอนะ เอาไว้ไปพ่อ พ่อยังเอา พ่อมันไม่แพงพ่อ จะได้ไม่ต้องพ่อหนูขอบคุณนะพี่หยองเลยเหนื่อยนะพี่แอม
โอ้ my god หลับ
วันวันๆนี่
ต้องเอาตัวสตันมาทุกคน
ท่อ
ผมต้องมีตัว
ไม่ต้องลงทุน
สตันตั้งหนึ่ง
แต่ถ้าลงทุนเขาจะไม่ต้องห่วงใช้ได้ไม่ต้องกังวลน้ำเต็ม
สตันตั้งหนึ่งตัว งูเช่น
เมื่อวานหนูน้ำเต็มถังเลย
มันก็มีหมออยู่นะ แต่ผมไม่ได้สุ่มได้อะดิ
วันนี้เปิดน้ำ
เพราะผมมันดูไม่ค่อยดีเลยวันนี้ สุ่มกาจาบองก็ได้ก็เกลือ
ท่อสบายแค่ลงท่อเขาทำแป๊บเดียวแหละพี่เหรอมือชำนาญแป๊บ มุดเดียวอ่ะหยุด
เอ๊ะ
เราดูเหมือนยาก
เอาใหม่นะ
มันชำนาญแป๊บเดียว
เอาไปก่อน ตอนนี้เราได้
อ๋อ หนูเพิ่งเข้าใจเนี่ย
เขาจะตึง
ที่ตอนนี้ที่
ใช้เวลาสิบสองนาทีก็จะ
หนูเป็นกุมารนี่ไง
อ่าน
ไม่ใช่มนุษย์ไงหนูเป็นทุกขราช ทุกขราชแทนเลย ทุกขราชเงินเนี่ย
โอ้ my god หลับสองตัวหลับ
กังวล
หลับหลับแน่นอนตอนนี้หลับไม่หลับจะด้วย
สี่
โดนให้มันลองดีเลยสามสามตันแล้วเนี่ย สีมั้งอะ
อย่าว่าเดี๋ยวหนูเป็นห่วงเลยแม่ที่ยัง
Yes sir yes sir yes sir
ห่วง สุรุ่ยสุร่ายทำอย่างได้
หยุดเลยไหมทุกคน ไม่หยุดดีกว่า
นี่เหมือนกัน ใช้ใจใช้ใจเหมือนเดิม
เพราะทุกคนมันกำลังจะต่อสู้ด้วยความอดเขี้ยวเตียวตาย Skibidi dop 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 yes yes
มันเป็นธรรมดาของมนุษย์ที่ วันที่เรามี แต่วันที่เรารู้สึกว่าเรามีเงิน
โอ้โหตอนนี้นี่มารัวๆต้องต้องต้องใช้ skill แล้ว
ตรงนี้มา ซ้าย คือตรงนี้จะเป็นอะไร พอ ตรงนี้เอา
อ๋ออะไรนะครับทุกคน
ตรงนู้นถามตรงนู้นมา
เฮ้ยอัปเกรดตัวไหนกันดี
แล้วเนี่ยมันจะเป็นความคิดที่แล้วสรุปแล้วมันไม่ได้เป็นความคิดจริงนะ
ท็อกซิกอันดีกว่า แล้วก็หยุดเวลาเลยมันตอนนี้
เขาเรียกว่าแก้
โอ้สถานการณ์ก่อน
ตัวเองแก้ต่างตัวเองโดยที่ เหมือนมโนกับตัวเอง
หมดยังหมดยัง
มันเป็นเรื่องจริงนะพี่บอก
ร้อยมันถึงตรงนี้ร้อยมันถึงตรงต้นที่ผมชี้ไว้ก่อน
ไปก่อนไปก่อนอ๋ออ๋อเดี๋ยวต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้เหรอสบาย หนูเห็นมานักแต่นักแล้ว มโน
โย
แล้วสรุปแล้วก็ไม่เคย
โย โย
ไม่ได้ตามมโน
โย โย โย
เรื่องจริงนะพี่เหรอพี่บอกว่าเรื่องจริงไหมมันเรื่องจริงจริงจริง
โย สวัสดีครับ
ส่วนที่นะที่อยากรู้ที่อยากให้ทำ เพราะว่า น้าเสียเพราะ ลูก ก็มีพี่น้องด้วยมี ก็เป็นผู้ใหญ่ด้วย แต่ใช่
โอเคทุกคน
เขาเป็นเรา แล้วอย่าง
เอามันลง ทางวาง
เอาขอเวลาหนึ่งนะครับ
เอาไปไว้ด้วยเลย
งานก็ไม่ตรง ยังไงบ้างนะทุกคน
ท่านท่านกดเลยนะ หนูบอก
โอเคทุกคนนะโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ได้
ป่วย
โคตรตึงเครียด โอ้ my god เฮ้ยอยู่แล้วไหมเนี่ย เฮ้ยเกินเกินเกิน โอ้โห
พี่เหมียวไม่เป็นไรไม่มีใคร
พอพอแล้วพอพอ
เรียกว่าหมอว่า
พอ พอ อ่านข่าวอะไรอย่างนี้ จะกัดการอะไรหมดแล้วเนี่ย
พี่น้อง
อาหี ใช้หยุดเวลามากเลยอ่ะ เนี่ย อัปเกรดมาแล้วทุกคนหลับ
พี่เหมียวแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างร่างกาย ดีมากขึ้นใช่ไหม ช่วงนี้จะดีขึ้นนะพี่เหมียว
ทุกคนตอนนี้เราต้องรีบแล้ว
มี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 กุมารทอง
รีบเร่งมือแล้วทุกคน
ที่มันมา บอกให้หนูจุจุเพราะว่าอะไรไหม
มันก็มันก็มันก็จะตายจะตายจะตายแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วเออ
มันไม่มาทักเราเรา
อยากใช้ไร
ไม่
ไอติ้งทางตอบมากเลย
ที่หลังมา
เฮ้ย หลับอย่างโน้นนี่หลับ
อยากให้แม่พูดแต่ถ้าอันนี้บอกว่า อันนี้ดี อันนี้พูดแบบไม่เป็นสุขสบายพี่พรุ่งนี้ดี
โอ้ my god โอ้ my god
ก็เวทนาพรุ่งนี้จะดีนี่ดี
แต่ไม่สบายใจ
โอ้ my god
เป็นไร
อืมมีน้ำมูกมี
มันไม่ได้อะไรหรอก
แต่ก็ไม่ได้หนัก แค่มันคัน
พรุ่งนี้ไม่ทุกขเวทนา อย่าให้หนูพูดคำว่าทุกขเวทนาทุกขเวทนามัน มันไม่ได้
หนักเหลือเกิน
โอ้ my god ตอนนี้เราได้นั้น
ทุกขเวทนาไม่ใช่ร่างกายทรมานเลยพี่ตอนนี้สองทุ่มแล้ว
โอ้ my god
หนูดีใจมากเลยดีใจมากเลย มาในเวลาที่ จำกัดที่มันรู้สึกมันตื่นเต้นดีพี่ ถ้าเวลามาเวลา
มันดูรีบๆยังไง
ใช่ใช่มันจะ
โอ้ my god เรากับ
มีอะไรอยากพูดพูด
เรากำลังชนะทุกคน
มันจะเป็นความมันจะเป็นความสุขของหนูพี่
เอาวันนี้ออกก่อน
ที่แบบที่อดทนฟัง
สไปเดอร์อัปเกรดรัวๆ
เป็นจังหวะที่ดี
หนูว่าชอบฟังแต่หนูคุยไม่เป็น
แล้วถ้าถ้าหนูเป็นคนเป็นพี่แหววเวลาพี่แหววคุยแบบนี้ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้จะคุยอะไรหนูหนูแอบคุยมากเลยนะ
หนูก็ฟังแต่ว่าอย่างแม่ปุ๊อย่างแม่หนูอย่างแม่แนนเขาจะมีเรื่องเล่าต้องฟังดู
โอ้ my god มันจะสิบแปดนะอันจะสิบเก้านาทีแล้วทุกคนนะ
มันก็เหมือนที่ มันจะเป็นลักษณะ
my god
พี่แหววเนี่ยเก่งมากพี่แนนมันจะเป็นลักษณะนั้นมันจะมีหาเรื่อง
ตอนนี้ถึงว่าสถานการณ์ตึงเครียด อย่างหนัก อัปเกรดเลยแม็กตัวหนึ่ง
แล้วไงวางแผนกลับ
อ่า ผมจะวางตรงนี้เลยแล้วกันนะ อันวงเท่าไหร่เนี่ย สิบแปด
วางแผนวางแผนเอาเครื่องกลับบ้านไปแล้ว
ใช่ไหม
เห็นพี่แหววไล่ให้ เอาเครื่องไปส่ง
สิบแปดเหรอ วางตรงนี้ วางตรงนี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ย เบื่อไม่วางเขาบ้าง วางหน่อย damage ร้อยห้าสิบเนี่ย จะไปสู้อะไรได้
ก็เหมือน พี่แอนก็บอกมันก็เหมือนคล้ายๆพี่แอนบอก ว่าอยากจะกู้เงินก้อนใหญ่ ที่ธนาคาร ที่บ้านธนาคารธกสเนี่ย ให้เงินก้อนหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ กลับไปอยู่ห่างจากบ้านสบายๆไม่ต้องแพง
ให้ความรักดีด้วย
เออ
โอเคทุกคนหนึ่งเว็บที่ห้าสิบแล้ว ด้วยจุดทุกคน ชนะไหม เรามาลุ้นกัน เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะปอน จะปอนหา เท้าสต็อป โอ้ยอยู่นิ่ง
พี่แหววเวลาทะเลมัน
แตกไปหนึ่งแตกไปสองไหมแตกไปสองแตกไปสาม แล้วเหลือว่าคนเดียวแล้ว
พี่แหววเคยเห็น
แล้วอย่างรอบอย่างอย่างรอบอย่างรอบ
สึนามิอ่ะใช่ไหม
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
เรือมัน
จะชนะแล้วทุกคน
หนูก็เลยจะบอก
ก็ขอบายบายนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
หนูก็เลยจะบอกพี่แหววว่า
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ผมและเจ้าของช่องก็คือผมนั่นเอง บ๊ายบาย
แล้วพอมา
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลง
ไปไปแล้ว
ไม่มีมีคนทำอะไรโลกเลย
ถ้าหนูหนูสบายใจแล้วหนูพี่แบบว่าพี่แบบ
ไม่ค่อยได้ลงเลย บ๊ายบาย
แล้ว
จั่ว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 
ตอน ตอนนั้นเนี่ยที่